วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาแสดงวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าให้ดูนะคะ วิธีที่จะใช้คือการสอย ขั้นตอนแรก สอดด้ายจากด้านในผ้าออกมาด้านนอก แล้วสอดด้ายลงไปในผ้า ดันขึ้นมาห่างให้ห่างกันอย่างน้อย1 เซนติเมตร ทำสลับกันซ้ายขวา จนสุด
So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I would. So you're still thinking of me, just like I know you should.
เมื่อทำไปจนสุดแล้ว มัดปมด้ายให้เรียบร้อย แล้วมัดปมด้ายให้เรียบร้อย เมื่อมัดปมด้ายเสร็จแล้วให้ตัดด้าย กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้า ด้วยวิธีการสอยไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
เรารักแค่เท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้ คอย take care ดู